สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unboxing Show นะครับ วันนี้เราจะมาแกะกล่องรีวิวงานจับฉลาก IchibanKuji นะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดฉลองครบรอบ สามสิบ ปีของ DRAGONBALL นะครับ ก็ งานจับฉลากชุดนี้นะครับ เริ่มจับ ในเดือนตุลานะครับ ปี สองพันสิบสี่ ก็จะมี งานจับฉลากรางวัล A นี่จะเป็นตัว โกคูซุปเปอร์ไซย่านะครับ รางวัล B นี่จะเป็นเทพเจ้ามังกรนะครับ มีไซส์ ดับเบิลยู ซี เอฟ นะครับ แต่ตัวใหญ่กว่า ดับเบิลยู ซี เอฟ หน่อย ก็เรียกว่า Mega ดับเบิลยู ซี เอฟ เนาะ แล้วก็ รางวัล C นี่จะเป็นหมอนนะครับ รางวัล D นี่จะเป็นโปสเตอร์ผ้านะครับ รูป DRAGONBALL รางวัล E นี่จะเป็น ตุ๊กตาผ้าของอาจารย์โทริยาม่านะครับ ส่วนรางวัล F นะครับ มีสามกล่องด้วยกันนะครับ ก็จะมีตัวนี้เลยนะครับ มีสามกล่องนี้นะครับ แล้วก็สำหรับรางวัล G ก็จะเป็นผ้าขนหนูนะครับ แล้วก็รางวัล H นี่จะเป็นตัว กุญแจนะครับ โอเคครับ เรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ อ่านะครับสำหรับงานชุดนี้จะเป็นงานรางวัล F นะครับ ของงานฉลองครบรอบ สามสิบ ปี DRAGONBALL นะครับ ส่วนรางวัล F นี่ก็จะมี สาม กล่องด้วยกันนะครับ ซึ่งการจับฉลากขึ้นมาก็จับครั้งหนึ่งก็จะได้กล่องหนึ่งนะครับ ไม่ใช่จับได้ครบ สาม กล่องเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นสุ่มเอาเนาะ ซึ่งกว่าจะได้ครบ สาม กล่องมาเนี่ยแบบยากมากนะครับ แล้วก็ สาม ตัวนี้ตัวเล็กแต่ว่าแพงมากนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นตัวรูปอาราเล่นะครับ ในชุดของซุนโงกุลนะครับ แล้วก็อีกตัวนี้จะเป็นตัว โงกุลนะครับ แต่ว่าใส่ชุดของอาราเล่นะครับ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นรูปของอาจารย์โทริยาม่านะครับ เป็นสัญลักษณ์ของอาจารย์เขานะครับ ในการวาด DRAGONBALL โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูทีละกล่องกันเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องนี้ก่อนแล้วกันเนาะ ตัวนี้จะเป็น อาราเล่นะครับ นี่ข้างด้านหน้าของกล่องก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรูปอาราเล่เนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Thank you DRAGON BALL นะครับ งานฉลองครบรอบ สามสิบ ปี อันนี้รางวัล F นะครับ ด้านข้างของกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังกล่อง นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นด้านข้างอีกด้านนึงนะครับ ก็จะเป็นสามตัวเลยนะครับ มีสามตัวด้วยกันเนาะ ข้างบนก็มีสัญลักษณ์แมวทองนะครับ ล็อตเจแปน อีกกล่องนึงนะครับ เรามาดูกล่องกันก่อน นี่น่ารักเชียวตัวนี้ <laughs> นะครับ ก็จะเป็นรูป โงกุลนะครับ ใส่ชุดของอาราเล่นะครับ ก็ด้านข้างนะครับด้านข้างก็จะคล้ายๆกันกับกล่องนี้เนาะ ด้านหลังนะครับ ข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านข้างเหมือนกันเลยนะครับ มีรูปสามตัวนะครับด้านบนเป็น สัญลักษณ์แมวทองเหมือนเดิมนะครับ สองกล่องแล้วโอเคอันนี้อีกกล่องนึงนะครับนี่ ด้วยสภาพของ ความยาวนานนะครับก็จะมีร่องรอยเล็กน้อยนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นรูปของอาจารย์โทริยาม่าแล้วก็ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างก็จะมีบุบนิดหน่อยเนาะ เหมือนกันเลยนะครับ ก็ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นเหมือนกันนะครับ ด้านข้างอีกด้านนึงนะครับ ก็นี่มีสามตัวเหมือนกันเลย ครับแล้วก็ ด้านบนนะครับ โอเคครับเรามา แกะกล่องกันเลยนะครับทีละกล่องกันดีกว่าเนาะเอาเป็น เอาเป็นตัวนี้ก่อนละกันนะครับ เป็นอาจารย์โทริยาม่าก่อนละกัน นะครับ มีสาม ปุ๊บหนึ่ง แล้วก็สองนะครับ นี่ครับแล้วก็ อันนี้สามนี่ มือหนึ่งนะครับต้องมีสามช่องเหมือนเดิม โอเคครับแกะออกมานี่ก็เป็น มีสามส่วนนะครับมีส่วนของอาจารย์โทริยาม่าแล้วก็อันนี้ส่วนไขลานนี่จะเป็นส่วนฐานนะครับ โอเค นี่ทีนี้เรามาดูกล่องของโงกุลกัน ชุดนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนทำเท่าไหร่ นี่ ไม่ สามส่วนเหมือนเดิม นี่ครับ ก็จะเป็น ตัว โงกุลนะครับใส่ชุดอาราเล่แล้วก็หางก็ฐานครับ นี่ กล่องที่สองแล้วนะครับ เรามาดูกล่องสุดท้ายกันนะครับนี่ก็จะเป็นอาราเล่นะครับในชุดของโงกุลถือกระบองด้วยครับแหมน่ารักจริงๆเลย อืม นี่ครับ ออกมาก็จะมีสามส่วนเหมือนกันนะครับ ก็จะมีฐานเนาะ มีกระบองแล้วก็ส่วนตัวอาราเล่นะครับ โอเคครับ เรามาดูทีละส่วนกันนะครับ เริ่มต้นจากโงกุลก่อนละกันนะครับ โงกุลเด็กใส่ชุดอาราเล่นะครับ อันนี้จะเป็นฐานนะครับ ฐานนี่น่าจะเหมือนกันหมดเลยนะครับ สามอัน นี่ สามสิบปี DRAGONBALL นะครับ ฐานก็จะเป็นฐานทรงแบบนี้นะครับ กลมเนาะ ด้านหลังเนี่ยมี DRAGONBALL นะครับ ปีหนึ่งเก้าแปดสี่นะครับ นี่มีสัญลักษณ์ลงด้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวโงกุลนะครับ นี่ตัวโงกุลหน้าตาเขานี่ทำน่ารักมากเลยครับ ดูสิ อันนี้ก็เป็นชุดนะครับ ชุดก็เป็นชุดอาราเล่เลยนะครับ หน้าตายิ้มแฉ่งเลย เอามือล้วงกระเป๋านะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังมีรูใส่หางด้วยนะครับ แล้วก็ใส่หางเข้าไปให้เขาด้วย นี่ครับ อืม ใส่หางเข้าไปเพิ่มความน่ารักนะครับ แต่ว่าชุดผ้าชุดเผ้อนี่กัน งานสมัยก่อนนี่ลงสีดีจริงๆนะครับ เสื้อเขาก็แบบ นี่ครับ ลงสีดีครับ มันดูมันดูแล้วมันลงสีดีไม่รู้ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับ แต่ว่าดูสีแล้วแบบมันก็ลงสีดีนะครับ หมวกก็เป็นหมวกอาราเล่เนาะ สีแดงนะครับ แล้วก็ชมพู ฐานนะครับ ประกอบกันก็เสียบลงไปแค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมากมายนะครับ ประมาณนี้ โงกุนตัวแรกนะครับ นี่ ต่อไปก็เป็น อาราเล่นะครับ นี่ น่ารักมากครับ ชุดนี้ยืนด้วยกันสามตัวนี้สวยมาก นี่ก็จะเป็นโงกุนนะครับ ก็จะเป็นสำนักเต่านะครับ นี่ใส่ชุดของโงกุนเลยนะครับ สีส้มเนาะ รองเท้านะครับ อาราเล่ก็ทำหน้าตา ยิ้มแฉ่งเหมือนกันนะครับ <laughs> ยิ้มแฉ่งเหมือนโกคูเลย ผมก็จะเป็นสีม่วงนะครับ โอ้โหเขาแบบ ลงสีดีมากเลยครับ มันสวยอะครับ ดูแล้วมันสวย <laughs> ไม่รู้จะว่ายังไงนะครับ แล้วก็จะมีกระบองมาให้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเลย นี่ครับกระบองนะครับแล้วก็ ใส่ลงไปตรงฐานตรงนี้นะครับ นี่ครับ โอเคครับเรียบร้อยประมาณนี้ ดูสิน่ารักเชียว ดูเลยคู่กันสักตัวหนึ่งนะครับ นี่แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็นอาจารย์โทริยาม่านะครับ นี่ มีเหงื่อตกด้วยนะครับตรงนี้ดูความน่ารักของเขา ใส่ชุดใส่ชุดสีส้มเหมือนชุดโกคูเลยนะครับแต่ไม่มีสัญลักษณ์สำนักเต่าเนาะด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะครับก็ลงสีนี่ก็เป็นลงสีธรรมดาเลยนะครับ ไม่มีไฮไลท์นะครับไม่มีการไล่ไม่มีการไล่สีเนาะแต่ว่าเขาลงสีสวยอะครับ ดูสิดำนี่ก็ดำจริงๆเลยนะครับ นี่ครับตอนนี้เป็นเหล็กแขนขยับไม่ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นช่องไขลานเนาะก็อันนี้ตัวไขลานก็เสียบเข้าไป โอ้นี่ถ้าตัวนี้หมุนได้นี่แบบโอ้โหโอเคมากเลย แต่ว่าอย่าไปหมุนดีกว่านะครับ นี่ครับผมก็แต่ละตัวเขาจะมี กิมมิคเล็กๆน้อยๆมาให้นะครับก็เหมือนอย่างโกคูก็มีหางเนาะ ฐานนี่ฐานเหมือนกันหมดเลยนะครับ เสียบเข้าไป โอเคครับนี่ครับเรียบร้อยสามตัว นี่ครับ น่ารักสุดๆน่ารักสุดๆเลยนะครับโอ้โห น่ารักมุ้งมิ้งจริงๆเลยนะครับ สวยงาม สวยงามมากครับ <laughs> น่ารักมาก โอ้โห นะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะก็แต่ละตัวก็จะมีกิมมิคมาให้เล็กๆน้อยๆนะครับโกคูก็จะมีหางเนาะอาราเล่ก็จะมีกระบองนะครับ ส่วนอาจารย์โทริยาม่าก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่ตัวไขลานนะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวช่วง ท้ายคลิปผมถ่ายรูปให้ดูชัดๆอีกทีนึงแล้วกันนะครับดูความน่ารักของสามตัวละครตัวนี้นะครับว่าจะน่ารักขนาดไหนครับผมสุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับสำคัญตรงที่ปุ่ม Subscribe นี่นะครับขอบคุณครับ